สวัสดีครับล้อหมุนออนทัวร์นะครับ วันนี้นะครับผมมีทริปนะฮะ จะไปขับรถเล่นที่เชียงคานนะครับนะฮะ จะไปดูนะครับว่าอากาศที่นั่นหนาวขนาดไหนนะฮะในเดือนธันวานี้นะฮะ พร้อมกับจะไปกางเต็นท์แถวนั้นนะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีแผนจะมาเชียงคานนะฮะ ก็ถือว่าเป็นงานรีวิวลานกางเต็นท์ให้เลยก็ได้นะฮะเพราะลานที่ผมไปนี่แบบ คือดีดีจริงๆอ่ะดีมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆไปรับชมพร้อมกันอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะถนนคนเดินที่เชียงคานนี่สุดยอดเลยอ่ะมันได้ feel ได้บรรยากาศมากๆเลยครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับล้อหมุนอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ เป็นทริปนะฮะเที่ยวต่อเนื่องนะครับ อยู่ที่จังหวัดเลยนะฮะผมเพิ่งออกมาจากบ้านไฮตากนะครับ จะมุ่งหน้าสู่เชียงคานนะฮะ เราจะไปหากางเต็นท์แถวเชียงคานกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวิวขาออกมาจากบ้านไฮตากนะครับ ก็ นะฮะสวยงามนะฮะ
ครับตอนนี้ก็มาจอดพัก กินข้าวกันที่ร้าน ส้มตำ ไก่ย่างวิเชียรนะฮะ น่ากินมาก นี่ โอ้ยหิวครับนี่มื้อเช้านะครับผม
มัดครับ
ฮะ
ของมัด
เหรอ อันนี้เป็นทริปอีกวันหนึ่งของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยเชียงคานกันเดี๋ยวเพิ่มพลังก่อน
ครับ
จะไปให้สุดยอด
ตอนนี้เราออกเดินทางมาแล้วนะฮะก็
จะไปให้สุดยอด
ชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ
จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดน
บ่ายหนึ่งแล้วนะฮะ
ออนโทรเจอกันที่ไหนก็ลองมาทักได้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้
ก็เหลือระยะทางอีกประมาณ
แดนใต้จะไปให้สุดยอด
70 กิโลนะครับ
แดนใต้ล้อหมุนออนทัวร์เจอกันที่ไหนก็ลองมาทักได้
วิวข้างทางก็
จะไปให้
ธรรมชาติธรรมชาตินะฮะ
ยังมีแรงพวกเราต้องลุกขึ้นรีบ
สวยงามครับ
ไปทำตามใจตัวเองอย่ามัวแต่หนีก่อนจะหมดแรง
ถือว่าทริปนี้มานี่ ผมหายอยากไปอีกนานเลย
ไปเปิดโลกกว้างมี
ดอกไม้ของเธอที่เคยให้ฉัน ฉันยังเก็บมันเอาไว้ในสมุดเล่มนั้น สายลมแผ่วเบา แสงแดดแรงๆมันทำให้ฉันนึกย้อนภาพวัน เก่า ว่าฉันยังรอเธออยู่ตรงนี้ คิดถึงเธอคนเดิมที่เคยอยู่แต่ไม่รู้เธอจะคิดเหมือนฉันไหมอยากนอนหลับตาฝันในนิทราให้เราได้อยู่ด้วยกันอยากอยู่ในวันนั้นตอนนี้ในฤดูร้อนอยากจะขอร้องเธอไม่ให้ไปไหนขอโทษได้ไหม ว่าสิ่งที่ฉันทำพลาดไปฉันอยากขอโทษ ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคิดว่าฉันน่ะคิดถึงไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะซึ้งว่าเธอคิดถึงใครก็ได้แต่เพียงมองตาที่คงไม่รู้ใจก็ในวันนี้เธอเป็นแฟนเขาและฉันก็คงต้องเจียมใจไม่รู้วันไหนเธอจะมาเคียงข้างฉันในวันที่ฟ้าคู่กับดินคงจะไม่มีคู่นั้นในวันที่ฟ้าไม่เป็นใจให้เรามาเคียงคู่กันแค่อยากให้รู้เอาไว้ในใจของฉันจะมีแค่เพียงคิดถึงเธอคนเดิมที่เคยอยู่แต่ไม่รู้เธอจะคิดเหมือนฉันไหมอยากนอนหลับตาฝันในนิทราให้เราได้อยู่ด้วยกันอยากอยู่ในวันนั้นตอนนี้ในฤดูร้อนอยากจะขอร้องเธอไม่ให้ไปไหนขอโทษได้ไหม ว่าสิ่งที่ฉันทำพลาดไปอยากอยู่ในวันนั้นตอนนี้ในฤดู
นี่ก็ เป็นทางลงเขายาวเลยนะฮะ ถือว่าเราทดสอบนายมานิดเลยนะฮะ nmax ข้างหน้าผมเนี่ย พามานิดมาเชือดนะฮะ <laughs> ไม่หมูนะเนี่ย <laughs> โอ้ยกำเบรกอย่างเดียวเลยขนาดผมเองผมยังกำเลยอ่ะ อย่า ทางเป็นลายอย่างนี้ด้วยดูดิ
ทำเป็นลายเพื่อให้เราไม่นี่ไง
ใช่เหรอมันจะทำให้ลื่นกว่าเดิมนะเนี่ย โอ้โห เชดเค <laughs> พักแป๊บหนึ่งเบรกยาวเลยอ่ะ
กดสลับกันมา
ฮะ
กดสลับกันมา
เหรอโหขนาดกูเพียงกดแม่งสองอันเลยไม่อยู่ เอาไป โอ้ยไฟแรงเหลือเกิน ไม่หมูเลยนะครับวันนี้ ลงเขายาวลงเขายาว ว่าสูตรผมไม่เหมือนใครครับ คือถ้าลาเบรกมากๆก็จอดหยุดเลยครับพักหน่อย ให้เบรกมันเย็นหน่อย ช่วยได้ไม่มากก็น้อยครับ ชิลเกอร์ชิลเกอร์ นี่ไม่ใช่เส้นหลักนะครับ นี่เป็นถนนเส้นรองนะ คือแบบเงียบดีจังเลยแทบไม่ค่อยมีรถอ่ะ แต่พูดไม่ค่อยมีรถมาเลย ไม่รักษาหน้าคนพูดเลย <laughs> โอ้โห อ่ะมากันใหญ่มากันใหญ่ดูดิ เนี่ยไม่มีโอ้ยโค้งสวยโค้งสวย สวยจริงอ่ะ วิวแบบนี้หาไม่ได้ที่กรุงเทพนะครับ ต้องมาข้างนอกเท่านั้นนะครับ ขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้ว รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ถึงแล้วนะครับ ลานกางเต็นท์ที่เราจะมากางกันนะฮะ โอ้ ที่นี่ชื่อลานกางเต็นท์ว่าบ้านติดดินนะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลานนี้จะสวยไหม ครับนี่ก็เป็นการรีวิวห้องน้ำนะครับบ้านติดดินนะครับ ที่ล้างหน้านะฮะไปดูห้องน้ำด้านในนะครับ
นี่ห้องอาบน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ นี่ก็เป็น ลานจอดรถก่อนเข้าไปถึงที่พักนะฮะ มีทั้งบ้านพักแล้วก็ลานกางเต็นท์อยู่ตรงโซนนี้นะครับ อย่าเดินไปพร้อมกันเลย ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเลยนะฮะเนี่ย นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็ เนี่ยครับลานนะฮะ เป็นทั้งบ้านแล้วก็ลาน บริเวณตรงนี้ก็กางได้หมดเลยนะครับแต่ว่า เราจะเลือกกางตรงนี้เพราะมันร่มนะ ฮะ โซนนี้ โอเค เดี๋ยวเรากางเต็นท์กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายวิวให้ ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้เอาโดรนขึ้นบินนะฮะเดี๋ยวผมจะ ออกไปบินด้านนอกนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายวิวตรงภูเขากับแม่น้ำให้ดูเลยว่าสวยขนาดไหนนะฮะ แต่ในสถานที่นี้เขาไม่ให้เอาโดรนขึ้นบิน เดี๋ยวเราไปบินข้างนอกกัน โอเคเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนเนาะ เอาตรงนี้แหละครับ ร่มดี กางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเต็นท์ของเรา หลบมุมเลย จริงๆพื้นที่มันมีที่สวยเยอะนะแต่ว่าเราเลือกที่ร่มดีกว่านะฮะ ตรงนู้นที่ พี่ๆเขากางกันนะต้องรอร่มก่อนนะ
เนี่ยเริ่มโทรมมาจริง
สถานที่ลาน กว้างขวางฮะ ค่ากางเต็นท์เขาคิดคนละ250นะฮะ
ชื่ออะไรนะ
ติดดิน บ้านติดดิน
บ้านติดดินใช่
ลานกางเต็นท์บ้านติดดิน
มีเพื่อนร่วมทางด้วยครับ
นี่ก็เป็น biker ทั้งนั้นเลยนะฮะ รุ่นใหญ่ฮะตัวพันซีซีขึ้นอย่างนั้นแหละดูทรงแล้ว chopper อะไรเงี้ยครับ เหนื่อยครับมันกางเต็นท์เสร็จเมื่อกี้นะ นี่เดี๋ยวเราจะไปบินโดรนตรงโน้นกันนะโซนโน้น นะฮะ
ตอนนี้เราก็ มาที่ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ นะฮะ
ไม้ละ20ไม้ละ10 บาทค่ะ
อันนี้หอยอะไรครับเนี่ย
หอยโข่งเลี้ยงค่ะ ต้มสุกแล้วนะคะ
อืมไม้เท่าไหร่ครับผม น่ากินมากเลยอ่ะ ไม้เท่าไหร่ครับ
หอยมาฝั่งนี้20ค่ะ อันนู้น10จ้ะ
อืม แล้วกินไงกินอย่างนี้เลยหรือมีน้ำจิ้มให้ครับ
ซีฟู้ดให้ค่ะ
อ๋อมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ใช่ไหมครับอืม ลองดูแล้วกัน <laughs> เอาเนี่ย
อันนี้ราดน้ำจิ้มไหมคะหรือจะแยกน้ำจิ้มไป
แยก ให้หน่อยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8ไม้ค่ะ160
ข้าวโพดกินข้าวโพดนะครับ เรียบร้อยครับ ข้าวโพด เดินไปกินไปนะฮะ น่าจะหมดหลายร้อยครับ
เอา
กี่ไม้ดีคะ
ข้าวจี่ไม้หนึ่งอันนี้
มีเอามาแล้วสองอัน
อ๋องั้นเอาอันนี้ไม้เดียวครับ
เท่าไหร่คะ
10 บาท
อืม ทำไปเลยนะ ไอ้น้ำเหลืองๆนั่นอะไรครับ
ไข่ค่ะ
เหรอ อ๋อ โอเคครับ
ไหนไหนไหนดูให้ไหนดู พอแล้วค่ะมันดัง
ของขาย แบบเยอะมากๆแบบ ของกินแบบที่เราไม่เคยกินอ่ะ <laughs> โอเคลองได้ลองเลยวันเนี้ย ไม่เคยกินนะผมไม่เคยกินนะ ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดัดจริตหรืออะไรนะ <laughs> ผมไม่เคยกิน เดี๋ยวลองกินดูนะฮะ
แต่
แต่เดี๋ยวไปถึงก็ไปกลับ AB เอา
ไม่หอม
อันเท่าไหร่ครับผม
หากรอบใช่ไหมคะ25 บาทค่ะรับหนึ่งกล่องก่อนนะ
ครับผมเอาอันหนึ่งครับ
น้ำตาลช็อกโกแลตนะคะใส่เองได้เลยนะคะลูก
อ๋อใส่เองเลยนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นแบบใส่ไข่
มันประมาณสิ บ่ โอ้เขาก็เป็นเสียสวนยางไปแล้ว เสียสวนยางไปแล้ว เสียแม็กอะ ไม่กี่ขาดเนาะมันนอนมานานอย่างนี้เนาะได้เงินเนาะ อยู่บนเต็มเต็มรับเต็มเต็ม
โอเค
ขึ้นมาเดี๋ยว
แรม โคตรกรอบกรอบจริงๆ <laughs> อร่อยด้วยอร่อย หิวมาก นี่ครับมะเฟือง ถูกมากเลยครับหมดเนี่ย10 บาท <laughs> โคตรถูกอะดูดิ เนี่ยก็คือกองเนี้ยกองหนึ่งอะ10 บาทอะดูดิ <laughs> ครับครับ โอ้ <laughs> ผมว่านึกว่าลูกหนึ่ง10 บาท <laughs> โอเคครับ ครับ
หนึ่งสองสาม ลูกนะครับ หนึ่ง สองสามโอเคขอบคุณครับ
ก็ ยังไม่ได้ข้าวเลยนะครับ ได้แต่กับแก้มไม่ได้ข้าวเลย <laughs> เดี๋ยวข้าวลงไปต้องไปหาซื้อข้างนอก ตอนนี้เราก็กลับมาถึงลานกางเต็นท์ของเราแล้วนะฮะเราก็ได้สถานที่ตรงนี้เลยนะฮะ แจ่มเลยมีไฟพร้อมเลยสะดวกมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างนะฮะ นี่นะครับเราก็มาถึงบรรยากาศปาร์ตี้นะครับ
เชียงคานครับเชียงคานครับ หนาวอยู่
หนาวอยู่นะ
หนาวมาก
แต่ก็อยู่ได้
ฮะ
หนาวแต่ก็อยู่ได้
อืม
อันนี้ถนนคนเดินเชียงคานครับนี่
นั่ง
หลังสันมาเลยครับ
อันนี้เป็นยำหอย
จำอะไร
นะคะ
หอยอะไรหอยนา
อยากกินพอดีเลย
หอยนา
เดี๋ยวขยับโต๊ะขึ้นไปนู้นหน่อยก็ได้จะได้นั่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นเป็น
ปิ้งย่างอ่ะ
ไส้กรอกพันเบคอน
ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คืออันนี้แหละคิดว่ากี่บาท
ไม่รู้
5 บาท
ทั้งถุงเนี่ยเหรอ
ครับ
2 บาท
ผมจะว่าไปแล้ว5 บาทบ้าเปล่า
2 บาทเหรอ
มันจะมาขายทำไม5 บาท
ไม่ร้อนเงินอะไรอย่างเงี้ย
10 บาท
จริงดิ
ตอนแรกกูถามเขาเท่าไหร่เขาบอกว่า10 บาทก็นึกว่าลูกละ10 บาท พอบอกพวกเอา10
ม็อก
บาทหยิบมาให้ทั้งถุงเงี้ย
ลูกขนาดนี้นะ
หมดเนี่ย10 บาท
โหเยอะมากเลยครับเนี่ย
ดูดิ
เหมือนขายเหมือนแจก
ไปแช่อิ่มได้เป็นร้อยเนี่ย
ไม่แล้วเราก็ไม่ได้กินนานแล้วด้วยมะเฟือง
เยอะเยอะเยอะ
มัน
แต่ว่าที่ชอบอ่ะ
เค
ชอบอันนี้
ยเห็นตามตู้แช่เนาะ
ชอบตรงไหนรู้ป่ะกุ้งตัวแค่นิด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 แต่เขาก็มาเสียบอ่ะ ไม้ละ20 แต่รู้แต่เขาก็คือแบบปานี่เสียบอ่ะ
ช่วยเขาซื้อเพราะอะไร
อืม ปู ไปแล้วหนึ่งลูก
ช่วยเขาซื้อเพราะความพยายามเสียบหรือว่าอยากกิน
หลายปัจจัยอะไรอย่าง
เดี๋ยววันนี้เราก็ปิดทริปเชียงคานที่เท่านี้แหละนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเมากันเละแน่นอนเลยวันนี้ดูดิเต็มเลยอะ
หนาวหนาวหนาว โอ้ยเมาเลย แย่งกันเช็ดอ้วกเลยวันนี้ครับ
เดี๋ยวชี้เดี๋ยวเต็มเลยดูดิ
เมีย
โอ้สายเมาสายเมา โอเคโอเคงั้นบ๊ายบายนะครับนะยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
เกือบจะเหมือนกันเลยอะ
สวัสดีครับ
ว้าวว้าวว้าวมาดูเพื่อนๆว้าว โอ้ ตื่นเลย โอ้ย
โอ้ที่เก็บนะ
โห คุ้มอ่ะคุ้มอ่ะ โห นี่ ในกล้องนี่ผมมองผ่านกล้องเนี่ยทะลุออกมาเนี่ย เก็บหมอกได้ไม่หมดนะครับ เห็นไหมตรงบ้านตรงนี้หมอกลงเต็มหมดเลยนะครับแต่ไม่รู้ในวิดีโอเนี่ยมันเก็บได้ไม่หมดนะฮะ แต่ข้างหน้านี่ชัดเจนมากเลยครับ
ชัดเจนโคตรๆเลย แน่นอนแน่นอน นึกว่ามาทริปนี้จะไม่ได้เจอหมอกแล้ว โหลงเต็มแม่น้ำเลยอะ ขาวเหวอเลย ว้าวว้าวว้าว โอ้ คุ้มคุ้มแล้วคุ้มแล้ว โหลงเต็มเลย พื้นนี่แบบ เขาเรียกว่า น้ำค้างลงเต็มเปียกหมดเลยเดินขางเกงเปียกหมดเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย ดูเด้ โอ้ย ยาหนาๆเลยเนี่ยหนาๆเลยเนี่ย ได้อารมณ์เหมือนอยู่บนยอดเขาเลยนะเนี่ยมันมีเชิงตรงเนี้ย แล้วดูดิ ดูดิ แจ๋ว โอ้ย ตื่นมาเข้ามาดูเลย โอ้ คุ้มคุ้ม อากาศเย็นมากเลย ตอนแรกก็นอนหลับอยู่นะฮะ ได้ยินเสียงพี่เขาพูดหมอกเต็มเลย <laughs> รีบตื่นเลย <laughs> รีบออกมาจากเต็นท์เลย สวยๆครับ คือมันหนาวหนาวแบบ มันคืออะไรเป่าปากแล้วมีควันเลยเมื่อคืนอะ เหมือนเราสูบบุหรี่เลยอะ ความหนาวของมันอะแต่ผมไม่ได้จับนะว่ามันกี่องศาแต่มันหนาวแบบนั้นเลยอะ สุดไม่สุดมาดูครับ อย่าบังแสงนะครับ เห็นไหม อันนี้คืออะไร เป็นน้ำแข็งเลย
มันใช่น้ำแข็งเหรอ
อ่ะ เนี่ย
หรือมันคือ
เป็นน้ำค้างแล้วก็เป็นน้ำแข็งอ่ะ
น้ำค้างยอดหญ้า
แต่มันรวมตัวจับก้อนมันเป็นเหมือนไอน้ำแข็งเลยอ่ะ
อืม
ดูดิ ว้าว
ลองเอาเท้าเขี่ยดิเออมันเป็น
หนาวไม่หนาวโถสุดยอด
นะเป็นน้ำเลย
<laughs> เต็มเลยนี่ เมื่อเช้าที่ถ่ายนะโอ้โหหมอกแบบ โด หนาว ควันออกปากเหมือนสูบบุหรี่เลยอ่ะ โอ้ยจะหน้ามืดเลยก้มหลายๆรอบเว้ย เอา
เอาเลยพะเยา ว่านะโคเต็นท์ไปหมดแล้วพังเพิงหมดแล้วไม่เหลือ
การทำความสะอาดเต็นท์ต้องอย่างนี้นะครับถึงจะถูกต้อง
ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะแล้วก็มี แรงงานพม่านะคะเขาก็กำลังลำเลียง สัมภาระของเรานะคะ
คนจีนที่โล้สำเภามาก็มา
<laughs> ค่ะก็เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นคนจีนนะคะเขาโล้สำเภามานะคะแล้วก็มาทำงานอยู่ในเมืองไทยนะคะตรงนี้ก็เป็น ริมแม่น้ำโขง <laughs> ริมแม่น้ำโขงนะคะของ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ เขาก็ทำงานอยู่ที่ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะแล้วก็เข็นสัมภาระมาให้เรานะคะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะใช้งานเขาค่ะ เราก็จะใช้แรงงานเขานะคะเพราะว่าเขาก็ทำงานแลกเงินนะคะวันละ25 บาทเขาก็พอแล้วนะคะ
พอผ่อนบ้าน
<laughs> ค่ะ
พอผ่อนรถเลยอ่ะ
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็
คือก้อนหินที่ว่าคือ
นั่นแหละค่ะนะคะวันละ25 บาทก็พอแล้วเพราะว่าเขากินก้อนหินคลุกเกลือนะคะ
มาถึงมันเอาที่ร่มเลย
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราจะ พักกันในคืนนี้นะคะก็วิวปังมากนะคะวิวสุดปังมากเลยติดริมแม่น้ำโขงเลยนะคะ
ปังดีนั่งเฉยๆเลยอะป้า
อำเภอเชียงคาน <laughs> ค่ะ
ติดดินแคมปิ้งอ่ะ ฮะ ลานกางเต็นท์บ้านติดดิน
บ้านติดดินครับ ใกล้ ภูทอก
ฮะ
ใกล้ภูทอก5 กิโล
อยากไปดูเหรอ อยากตื่นสายวะ
ไม่ก็ได้เดี๋ยวค่อยตกลงกันครับดูก่อนว่าสภาพเป็นยังไงเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินทาง
เบียร์แก้วถามกูเด้
อีกตั้ง300กว่ากิโล
อีกตั้ง300 กว่าโลพร้อมกับ เราจะไป
300กว่าว่ะ
กางเต็นท์กันที่หน้าปาก พญาชลวันบึงสีไฟครับ
ทาง ไงกางเต็นท์กันในซอยสะพานหินเหรอ
เดี๋ยวเจอกันที่ พิจิตร
โอ้ยหนาวอ่ะเบียร์
เปิดเลยครับเปิดเบียร์เลยไหมเนี่ย
สวัสดีครับ มีคนเข้ามาดู100,000 คนแล้วครับ
ขอบคุณมากครับพี่หนึ่งเล็กปะ
ไปคะ 100,000 คนเนี้ย
ฮะ
หนึ่งแล้วไม่มีพี่หนึ่งเล็กไหม
ไม่รู้อ่ะ100,000 คนครับ
กดจีจีให้นะครับ
วันนี้เละบอกเลยดูดิอุ้ย นี่เสบียงเต็ม เหนื่อยมาทั้งวันนะขับรถ วันนี้ขอซัดให้เต็มที่เลยครับ ตอนนี้อยู่ที่
บรรยากาศ ฟินมากค่ะบรรยากาศตอนนี้
เชียงคานนะครับ เชียง
อากาศหนาวมาก
คาน
ข้างหน้าตรงนู้นเป็นริมโขงนะคะ
ลานกางเต็นท์ ข้างหน้าเลยไฟไปจะเป็นแม่น้ำโขงนะฮะ อันนี้เป็นลานกางเต็นท์บ้านติดดินนะฮะ ดูบรรยากาศบ้าน ลานกางเต็นท์ดิโคตรแบบ ไฮโซไฮซอเลยอะ ตั้งแต่กางเต็นท์มา ที่เนี่ยแม่งหรูที่สุดที่เคยกางแล้ว
ตั้งแต่กางเต็นท์มา
<laughs> ก็ไม่เคยเสียค่าหัวกางเต็นท์250สักที
ปกติจะ
แต่ว่าที่นี่เขา
ก็เสีย100 เดียว 150นี่ก็แบบ
ดีจริงๆ
แต่ห้องน้ำดีนะครับ
บรรยากาศเขาดีจริงๆสถานที่เขาดีมาก
ห้องน้ำดีโคตร ดีมากๆ
มี บุคลากรคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง
เนี่ยดูกับแก้มที่เชียงคานดิมันจะเป็นแบบเนี้ย
นี่กินแล้วตัวหนึ่งกรอบ
เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
กุ้ง
แบบ มันก็แปลกตาดีอะ